สวัสดีพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องปายค่ะนะคะ อ่าแม่ฟ้อนกลับมาฮอดบ้านแล้ว หลังจากที่ไป อ่า ประชุมที่ขอนแก่นกลับมานะคะอู้พี่น้องมาฮอดแล้ว นี่ เวทีของเราจะเสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้คือ เวทีของ อี พี เก้า เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า เจอกันแน่นอนค่ะ นี่เราเอาเวทีนี้ ทำการแสดงเลยนะคะ โอ้ใหญ่มาก ค่ะ เดี๋ยว แม่พรพาเดินดูนะคะ นี่คืออะไร กินข้าวยังลุง นะคะพี่น้อง ทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยได้พี่น้องทีมงานเฮาพระเอกทีมงานพระเอกนะคะ ทีมงานผู้ จัดการบอสนะคะ ลูกๆเฮ็ดงานถึงบางมื้อก็เที่ยงคืนพุ่นเด้พี่น้องไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าอยากให้ผลงานออกมาดีนะคะ ฮะ เมื่อกี้ดนตรีเพิ่งซ้อมเสร็จนะคะทีมงานลูกๆแต่กทีมงานอาจารย์นักดนตรีเฮา ซ้อมเสร็จแล้วตอนนี้พักเหรอลูกใช่ไหมศักดิ์ สวัสดีค่ะเพิ่นพักบ่ลูก
ครับครับผมพักรับประทานอาหารครับ
โอเคเสร็จแล้วก็
ซ้อมต่อครับผม
ซ้อมต่อนะคะ
ครับผม
แม่เพิ่งมาถึงลูกแม่เพิ่งมาถึง อ่าป้าได้อะไรลูก กับข้าว
น่าจะเป็นอัน อย่างจำซื้อบ่ได้
อือฮึ
อัน
นะคะ
ได้เป็นผัดผักครับ
ได้ผัดผักใช่ไหม
ผัดผักแล้วก็ผัดกะเพราเป็นอาหารจานเดียวครับผม
โอเคค่ะโอเค
กับราดข้าว อันนี้ก็เป็นข้าวสวยร้อนๆครับ
ข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็กะเพราใช่ไหมลูก
ครับแม่
อันนี้อะไร
อันนี้ก็จะเป็นไอ้
อันนี้ทอดปลา
อ๋อทอดปลาแดดเดียวเนาะโอเคค่ะ
ทอดปลาครับผม อันนี้ของเราก็อยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิม
โอ้ยหอมแต่ว่าพี่น้อง หอมหอม หอมผัดกะเพราเตดังทวนทวน น้ำเราเหลือเยอะไหมล่ะลูกน้ำเรา
นะน่าจะพรุ่งนี้ได้สั่งใหม่
ไหน ไหนเปิดให้แม่ดูสิ
วันนี้ผมไอ้
โอ้ยหมดแล้ว น้ำหมดแล้วตอนนี้ลูก น้ำหมดแล้ว
สปอนเซอร์กับไอ้สปอนเซอร์สองลังกับน้ำเป๊ปซี่แพ็คหนึ่ง
จะได้โทรสั่งน้ำแล้วตอนนี้ ของใคร ของใครลูก
อ่า เอฟ ซี ผม
โอ้ย
ครับผมจากอ่าไม่ไม่พี่พี่เขาไม่ขอออกนามจาก
โอเค โอเค
อ่าอิสราเอลครับผม
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ เจริญเจริญนะคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะโทรสั่งน้ำแล้ว
ครับ
ทำไปนี่เพิ่นปิดร้านไปแล้วเฮ้ยซ้ำนี่ ดูเวลาให้แม่สิ
ทุ่มหนึ่ง สองทุ่มแล้วปิดแล้วครับ
ไม่
พรุ่งนี้ค่อยสั่งก็ได้แม่น่าจะพอ
เอาแล้วจะกินอะไร
น้ำก็พอกินอยู่แหละครับ
ไหนไหนมันทับไหมล่ะลูกมันทับไหมโอ้น้ำแข็งเหลือเยอะเลยน้ำแข็งเหลือเยอะเลยอ่ะโอเคโอเคตอนนี้สองทุ่มกว่าเนาะไม่ดูน้ำไม่ได้ดูน้ำโอ้โคตรปูบักโมบักแตงบักอื้อบักตะละลนคุณน่ะพี่น้องไม่ธรรมดาเด้อคุณน่ะเลือดเลือดเปื่อซื้อคืออย่างนี้ตัวอะไรโอ้ว้าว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 อ่ะกินข้าวแรงไปจ้าอาจารย์
กำลังอยู่นี่ละกำลังสิพากันเฮ็ดอยู่นี่ละ
โอ้ยเจ้าบ่ได้เฮ็ดดอกทุกข่อยเฮ็ด
จุบ่ จุบ่
พุ่นเท่านั้นเฮ็ด
ต้มต้มปลาครับกับต้มไข่ต้มต้ม
พุ่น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 
ต้มไก่กับต้มไข่
ถ้าสิกินต้มไข่มื้อรุ่นอย่าไปซื้อไก่มาเด้อ
อืม อืม
เนี่ย
ซื้อไข่มาต้ม
ไม่ได้
เอา ไข่ปลา มันมีสมี
ไข่ปลาคาเวียร์
อันนี้
<laughs>
ไม่เองไข่ปลาคาเวียร์
อืม
เจ้าของว่างเลยว่าสูตรได้ยัง
อุ้ย
แม
ไข่ปลาอย่างนี้นี่
่งแนวกินจะเป็นหลายคัก
บ่เกี่ยวกันเด้อไข่กับไข่เนี่ย
วันนี้กูไปซื้ออย่างแนวกินไปอ่ะยังกูซื้อแม่มแต่อันเดียวเองเฮ็ดกิน
เอาทางอาจารย์นักดนตรีเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินพี่น้องอ่าผู้ใดอ่าอยากอาหารประเภทใดก็เฮ็ดกินนะคะ เพราะว่าเอ่อทางวงเราก็มีอาหารเตรียมไว้ให้แล้วนะคะคันเพิ่นอยากกินพิเศษก็อ่าเราก็ทำกินพากันต้มอิหยังนั่นอยู่เตาต้มหยังนั่น
ผมผมใกล้ครับใกล้ครับ
อบไก่อบอิหยังน่ะไก่อบ
ไก่
ไอ้โอเปียวเนี่ย
โอปิดนั่นล่ะ
มาเบิ่งแน่มาเบิ่งแน่ครับ
ไปเบิ่งใกล้ๆ
เอ้าเฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะโอ้พี่น้อง
สวยงามตามท้องเรื่องครับน้ำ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 เอาน้ำมาเติม
โอ้ เออเนาะ
น้ำมาเติมน้ำน้ำเติม
ป๊าดพี่น้องเบิ่งนี่นะคะอืมเออเข้าใจเฮ็ดเนาะเออเข้าใจเฮ็ด
เบิ้งเบิ้งเบิ้งตามติ๊กต็อกตามยูทูบไหมแม่
ครับเราก็บ่ได้เปลืองเราบ่ได้เปลืองเฟืองเนาะ
แม่นครับ
ทำอย่างงี้ก็โอเคเลยอา
เสียหมูหอมครับ
อ๋อจำจำสูตรไว้พี่น้องจำสูตรไว้นะคะเราเอาเตามาวางตรงนี้เลยนะคะแล้วก็อ่าเราเอาปิดมางุ้มนะคะนั่นเออพี่น้องเห็นบ่เอาปิดมางุ้มมันก็จะน่ากินของมันเองเดี๋ยวมันก็สุกเองพี่น้องนี่กำลังสิเริ่มอ่าเริ่มอ่ากำลังสิเริ่มอ่า
อันนี้น้ำแห้งครับเติมน้ำนิดหน่อยครับ
เหลืองๆนิดหนึ่งเออเราเติมน้ำนิดหนึ่งนะคะนั่นเด้อืมพี่น้องเบิ่งนี่
หอมครับออกหอมหอมครับ
นะคะ
มื้อนี้ได้ไก่ไก่บ้านไก่ดำครับแม่
โอ้
มาพอดีเลย
แล้วเราใส่เครื่องอยู่ในหั้นเลยแม่นบ่
แม่เขาเขาหมักใส่เครื่องก็หมักอบธรรมดาเขาเลยครับ
อ๋อ
ฮะใส่เครื่องบินก็ได้ฮอแล้ว
อืม
เราจะไปถามว่ามามักใส่เนื้ออันเครื่องหยังหรือว่า
ทีนี้ก็เอา ปิด เอาปิดมางุ้มไว้พี่น้องนั่นนะคะแล้วก็เอาจูไฟใส่เรื่อยๆมันก็จะสุกเองโอ้เข้าใจเฮ็ดเข้าใจเฮ็ดเข้าใจเฮ็ด <laughs> เข้าใจเฮ็ดนะคะ
ใส่ฟืนครับ หอมครับเนี่ย ก็เปิดได้ตัวครับเปิดได้ตัว
อืมอ๋อเข้าใจทำนะคะเนาะว่ากันไปพี่น้องอืมนะคะ
น้ำบอล
อืมบรรยากาศอบอุ่นนะคะทีมงานสวัสดีค่ะลูกอืมบรรยากาศอบอุ่นนะคะ
แบบไหน อย่าเตรียมปีบคนเด้อย่างไกลอ่ะ ปีบคนเด้อพอแหลมเขียดดิ
ซ้อมไปเรื่อยๆนะคะอาถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่ามื้อซ้อมใหญ่มื้อหนึ่งนะคะพี่น้องพรุ่งนี้นะคะเราจะเป็นวันซ้อมใหญ่นะคะซ้อมใหญ่เลยเพราะว่ามื้ออื่นอ่าทีมงานลูกๆศิลปินมามามาครบทุกท่านเลยแล้วก็แดนซ์ของเรานะคะอาจจะมาถึงคืนนี้ดึกๆหรือประมาณพรุ่งนี้นะคะพี่น้องเราเพราะว่าแดนซ์ของเราซ้อมอยู่ที่บ้านนะคะอ่ามามื้อนี้ก็ก็สิมาอ่าซ้อมใส่ดนตรีซ้อมใส่ดนตรีสดบนเวทีนะคะพี่น้อง
เกียร์คือยังนี่
ตรงนี้บรรยากาศในครัวนะคะเดี๋ยวแม่พรพาไปเบิ่งบรรยากาศอ่าทางเวทีวันนี้ว่าเขาเจ้าคุมอิหยังว่าหั้นเบิ่งเบิ่งบ่คักปานใดพี่น้อง อือฮึ ค่ะ อา ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ๊ย ค่ะ นะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศ บนเวทีนะคะ เอา เฮ็ดได้เบิดมื้อ ทีมงานเราพี่น้อง ช่วยๆกันค่ะ ทุกๆคนเลย เอ่อ เรามาสัมภาษณ์พระเอกน้อยนะคะ
<laughs>
เมื่อยบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อยบ่
ใช้ได้
โอ้โฮ ใช้ได้เลยทั้งวันเลยใช่ไหม แดดร้อนมากเลย
เต็มที่
อืม
เต็มที่ เอาระวังเด้อเหล็กตกใส่หัวเด้
น่ากลัว <chuckles>
<laughs> เหล็กตกใส่หัวเด้ กำลังปรับเปลี่ยน สถานที่ครับหม้อง อ่าตู้ลำโพงแล้วก็หม้องฟ้อหน้า กำลังขยายออกครับเพราะว่าแก้ใหม่
อืม
โดยการมองอนาคตข้างหน้าว่าการทำงานให้มันรวดเร็วบ่ให้มันบ่ให้มันช้า นะครับเฮ็ดจั่งใดมันสิเร็วแล้วก็เฮ็ดได้โอเค คันเฮ็ดหลายขั้นตอนมันสิมันสิเฮ็ดยาก ก็เลยปรับปรุงใหม่ครับตอนนี้ นี่ครับกำลังสิเอาขึ้นแล้วก็สิเอาทัดขึ้นเอาเครื่องเสียงขึ้นครับ ในตอนนี้
ค่ะพี่น้อง
ทำเต็มที่ครับ ก่อน อี พี เก้าแล้วก็เตรียมวันเปิดฤดูกาลครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุมสุขคนเด้อในวันที่สิบสอง นะครับวันเปิดฤดูกาลของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
นะคะ พ
ครับ
ี่น้องเรา วันที่ สิบสอง เปิดฤดูกาลนะคะ พี่น้องให้กำลังใจ ก่อนพี่น้อง อ้าว
ผู้ใดมาเนาะผู้ใดมา
เฮ้ย คุ้นๆ
เออ
อ้าว พี่น้องคะ สวัสดีค่ะป๊า
<laughs> โอ้พี่ใหญ่พี่ใหญ่สวัสดีครับพี่ใหญ่
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
มาได้ยังไงเนี่ย
แอบมาแอบมา
เสื้อไผ่ตัวนี้
โอ๊ย พี่น้อง เกือบว่าแม่พรปิดคลิปพี่น้องเอ๊ย เหลียวมายืนพะวออยู่
เอา เอาทองมาส่งพี่ส่งน้องอีกนะครับเด้อ
ป๊าด สาธุพี่น้องได้ยินบ่ ป๊าด เอาทองมาส่งพี่ส่งน้องว่าซั่น สุดยอดอีหลี
ข้ามน้ำข้ามทะเลมา
โอ้
เอาทองมาส่งพี่น้อง
ป๊า ด
นี่มาแล้วครับมาแล้วครับพี่ใหญ่พี่
มาแบบเซอร์ไพรส์อีกแล้ว มาแบบเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ครับ
พอดีแม่พรบ่ได้อยู่บ้านมื้อนี้พี่น้อง
เอา เอาทองเอาหลายๆอย่างมาขอความหักความเมตตาจาก พี่น้อง เพราะว่าพี่น้องคือนายทุน
เมียนเมียนเมียน
พี่น้องทุกคนคือนายทุนนะครับ ผมบ่แม่นนายทุน
อืม
ผมเป็นแค่ เอฟ ซี ผมเป็นแค่ เขาเอิ้นนี่ยังอ่ะเป็นแค่ผู้หักเพชรลำเพลินเพราะฉะนั้น ก็เอาแนวดีๆมาให้พี่น้อง นะครับ
โอ๊ย
ฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากเพชรลำเพลินเนี่ยนะ
สุดยอดจังเลยค่ะ
นายทุนของเพชรลำเพลินขึ้น ทุกคนที่ซื้อบัตรก็คือนายทุน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ๊ย สุดยอดเลยค่ะ
บัตรหนึ่งใบคือในทุนหนึ่งคน บัตรพันใบคือในทุนพันคน
อืม ว้าว
ขึ้นนี่ขอแค่อ่า สักพักหนึ่งเนี่ยจะมีจะมีเสื้อไผ่ให้กับพี่น้องอยู่
ว้าว
ครับขึ้นนี่
ละเดี๋ยวสักครู่นะคะ
สักครู่ครับ
พี่ Oppo เพิ่งมาถึงนะคะ
แต่วันเนี้ย วันนี้ได้นำทองคำมาเพิ่มให้ครบเต็มจำนวนหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ
อู้ ว้าว
เฝ้าซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง ว้าว เดี๋ยวเรามีลุ้นกันนะคะ สักครู่เรามีลุ้นกันแน่นอนค่ะ
มีแน่นอนครับพี่น้องมีมีแน่นอน
นะคะอืม เดี๋ยวให้พี่ พี่เขา
การันตีได้เลยว่า การันตีได้เลยว่า วันนี้นำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องเพชรลำเพลินเพราะว่า พี่น้องเพชรลำเพลินทุกคนที่ซื้อบัตรเข้ามาหนึ่งใบคือในทุน หนึ่งคน
อืม
ทุกคนคือในทุน
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
นะคะ เดี๋ยวพี่ พี่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราจะนะคะ อ่า ทำการไลฟ์สดยามพี่ยามน้องเด้อพี่น้องเฮาเด้อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะคะ
มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์จริงๆอีกแล้ว
มาเซอร์ไพรส์ เอฟซีมาเซอร์ไพรส์
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
พยาบาลครับ
เพราะว่าแม่พรไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันเนาะเพิ่งมา
พอดีพอดี พอดีลงเครื่องมาปุ๊บมี เอฟ ซี บอกว่าป๋าเดี๋ยวผมไปรับ เอฟ ซี ไปรับครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี คุณสมชายมาก
อ๋อ สุดท้อ
ไปรับถึงสนามบินเลย
สุดยอดค่ะ
ไปรับเพื่อนำทองคำมา
นะคะ
ให้กับ เอฟ ซี คืน
ขอบคุณ
โอ้ว้าว
ครับ
หลายๆเด้อขอบคุณ
ว้าวว้าว เดี๋ยวเราไลฟ์สดกันนะคะ
นะครับพี่ใหญ่
อีกสักครู่นะคะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเฮาขอบคุณที่ติดตามใช
ตรวจต่อติดตามตอนต่อไปครับเอามาเซอร์ไพรส์ครับโอเคครับพี่ใหญ่มาเซอร์ไพรส์
่ๆๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ